คุณอาจเคยได้ยินคำว่าการเรียนรู้ของเครื่องและคำว่า AI ถูกใช้สลับกันไปมา และอาจจะสงสัยว่าแล้วมันต่างกันอย่างไร จริงๆ แล้วมันต่างกัน และเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าใจความแตกต่างนั้น ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI หมายถึงความฉลาดที่แสดงออกโดยซอฟต์แวร์และเครื่อง ในขณะที่การเรียนรู้ของเครื่องหรือ Machine Learning เป็นส่วนหนึ่งของ AI นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่ Machine Learning ทำได้นั้น ก็คือความสามารถหนึ่งของ AI แต่ AI ไม่ได้มีแค่ Machine Learning อย่างเดียว การเรียนรู้ของเครื่องเป็นประเภทหนึ่งของ AI และที่เครื่องเรียนรู้จากข้อมูลที่ได้รับ และสามารถระบุรูปแบบในข้อมูลนั้นได้ นอกจากนี้ยังเป็นกระบวนการที่เครื่องเรียนรู้จากข้อมูลและพัฒนาประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยเทคนิคการเรียนรู้หลายรูปแบบ เช่น แบบมีผู้สอน แบบไม่มีผู้สอน และแบบเสริมแรง ซึ่งเป็นการเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูก และได้รับรางวัลหรือบทลงโทษ คำว่าการเรียนรู้ของเครื่องถูกนำมาใช้โดยอาร์เธอร์ ซามูเอล ในปี 1959 ซามูเอล ผู้บุกเบิกชาวอเมริกันในสาขาเกมคอมพิวเตอร์และ AI ได้สร้างโปรแกรมที่เล่นหมากฮอสแข่งกับตัวเอง เครื่องวิเคราะห์เกมผ่านการเล่นซ้ำๆ ระบุกลยุทธ์ เพื่อชนะและไม่ยอมแพ้ ผ่านการเล่นเกม และเรียนรู้ว่าต้องทำอย่างไรจึงจะชนะ มันเริ่มตรวจจับรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ และทำตามรูปแบบนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ ซามูเอลต้องใช้คณิตศาสตร์แนวคิดต่างๆ เช่น พีชคณิตเชิงเส้น แคลคูลัส ความน่าจะเป็น และสถิติ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการทำความเข้าใจว่าอัลกอริทึมการเรียนรู้ของเครื่อง เรียนรู้จากข้อมูลและทำการคาดการณ์อย่างไร แนวคิดทางคณิตศาสตร์เหล่านี้ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพของโมเดล ทำความเข้าใจความสัมพันธ์ภายในข้อมูล และทำการคาดการณ์ที่แม่นยำ เกมหมากฮอสนี้เป็นตัวอย่างที่สำคัญของโปรแกรมการเรียนรู้ของเครื่อง เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ นำผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จในเกมอื่นๆมาปรับใช้ และพัฒนาประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง อยากได้คำอธิบายที่ชัดเจนขึ้นไหม เราลองเทียบกับการเรียนขี่จักรยานดู เวลาที่คุณหัดขี่จักรยานครั้งแรก คุณอาจเริ่มต้นด้วยล้อเสริมสองข้าง ล้อเสริมเหล่านี้เปรียบเสมือนชุดข้อมูลเริ่มต้น ที่เราป้อนเข้าไปในโมเดลการเรียนรู้ของเครื่อง ที่ให้คำแนะนำพื้นฐานและความเสถียรที่โมเดลต้องการ เพื่อเริ่มการเรียนรู้ เมื่อคุณฝึกฝนมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มเข้าใจวิธีการทรงตัว ควรปั่นเมื่อไหร่และบังคับเลี้ยวอย่างไร นี่ก็เหมือนกับวิธีที่โมเดลการเรียนรู้ของเครื่อง เริ่มจดจำรูปแบบ และความสัมพันธ์ในข้อมูลระหว่างกระบวนการฝึกฝน ในที่สุด ล้อเสริมก็จะถูกถอดออก ตอนนี้คุณไม่ได้ขี่แค่จักรยานคันเดิมในลักษณะเดิมอีกต่อไป คุณกำลังปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ บางทีคุณอาจกำลังขี่บนเส้นทางที่เป็นเนินเขา หรือกำลังขี่ผ่านสวนสาธารณะที่แออัด ในทำนองเดียวกัน โมเดลการเรียนรู้ของเครื่องใช้รูปแบบที่ได้เรียนรู้มาเพื่อปรับตัวเข้ากับข้อมูลใหม่ และทำการคาดการณ์ที่แม่นยำ หรือทำงานที่ออกแบบมาให้ทำโดยเฉพาะ เหมือนกับที่คุณขี่จักรยานคันไหนก็ได้ หลังจากเรียนรู้ทักษะแล้วโมเดลการเรียนรู้ของเครื่องก็สามารถประยุกต์ความรู้กับปัญหาที่ต่างกันแต่เกี่ยวข้องกันได้ จักรยานที่คุณขี่วันนี้อาจไม่ใช่คันที่คุณหัดขี่ แต่ทักษะที่คุณเรียนรู้สามารถนำไปใช้กับทุกคัน แนวคิดพื้นฐานของการเรียนรู้ของเครื่อง เมื่อโมเดลเรียนรู้จากข้อมูลระบุรูปแบบและใช้รูปแบบเหล่านี้เพื่อทำการคาดการณ์หรือตัดสินใจ เช่นเดียวกับโปรแกรมหมากฮอสของซามูเอล โมเดลการเรียนรู้ของเครื่องจะปรับปรุงประสิทธิภาพผ่านการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและการปรับตัว ดังนั้นจะไม่ว่าการเรียนรู้ของเครื่องทั้งหมดคือ AI แต่ AI ทั้งหมดไม่ใช่การเรียนรู้ของเครื่อง และการเรียนรู้ของเครื่องแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ เช่น แบบมีผู้สอน แบบไม่มีผู้สอน และแบบเสริมแรง